ในวันนี้ The Spirit of Thailand ขอนำคุณผู้ชมมารับรู้และเข้าใจถึงเรื่องราวของมรดกทางประวัติศาสตร์ในช่วงเวลาหนึ่งของสยามประเทศ ซึ่งถูกรวบรวมไว้ภายในสถานที่ที่ถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ วัฒนธรรม องค์ความรู้ และสรรพวิทยาต่างๆของยุครัตนโกสินทร์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในประเทศไทย ที่นี่ นิทัศน์รัตนโกสินทร์ครับ
คุณไมค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณก้องครับ
โอ้โหสบายดีไหมครับคุณไมค์
สบายดีครับก่อนอื่นต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่อาคารนิทัศน์รัตนโกสินทร์ของเราก่อนเลยต้องบอกว่านิทัศน์รัตนโกสินทร์ของเรานะครับเราเหมือนเป็นประตูสู่กรุงรัตนโกสินทร์ที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสกับเรื่องราวในกรุงรัตนโกสินทร์อย่างสมบูรณ์แบบมาที่นี่ก่อนถูกที่แล้ว
ครับ ครับ จริงๆแล้วเรากรุงเทพเนี่ยก็เป็นคนรัตนโกสินทร์และจริงๆไอ้คำว่ารัตนโกสินทร์เนี่ยจริงๆแล้วในรูปแบบในสไตล์ของรัตนโกสินทร์จริงๆแล้วคืออะไรครับ
ครับ ต้องบอกว่ารัตนโกสินทร์เนี่ยเป็นแค่ยุคสมัยหนึ่งของประวัติศาสตร์นะฮะหากจะย้อนกันจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าประวัติศาสตร์ของชาติไทยของเรานี่มีความสำคัญและยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนะรัตนโกสินทร์เป็นแค่หนึ่งยุคสมัยซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงรัชกาลที่หนึ่งเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
นะฮะในรัตนโกสินทร์เนี่ยมีเรื่องราวทั้งประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรมที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของชาติไทย
ครับ
ได้อย่างดีเลยครับ
งั้นเราเริ่มกันเลยนะครับ
ครับไปกันเลยครับคุณก้องครับ
ไปครับ อ๋อนั่นหมายความว่าเราสามารถเยี่ยมชมที่แห่งนี้ได้และสามารถดูหมดได้ภายในเวลาหนึ่งวันเท่านั้น
ครับต้องบอกว่านิทานรัตนโกสินทร์ของเรานะครับก็ได้รวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับรัตนโกสินทร์นะฮะ
อืม
แล้วก็ถ่ายทอดให้ผู้ชมได้เข้าใจและสนุกเพลิดเพลินครบถ้วนภายในหนึ่งวัน
ครับ
นะครับก็เหมือนกับคอนเซปต์ของอาคารนิทัศน์ต้องบอกว่าคุณค่าแห่งยุคสมัยสัมผัสได้ในหนึ่งวัน
ครับ
ถ่ายทอดออกมาเป็นห้องนิทรรศการ
ครับ
ซึ่งมีทั้งหมดเก้าห้องแต่ละห้องเนี่ยก็จะร้อยเรียงชื่อไว้อย่างคล้องจองกันห้องแรกนะฮะชื่อว่าห้องรัตนโกสินทร์เรืองโรจน์เกียรติยศแผ่นดินสยามเรืองนามมหรสพศิลป์ลือระบินพระราชพิธี
อือฮึ
สง่าศรีสถาปัตยกรรม ดื่มด่ำย่านชุมชน เยี่ยมยนถิ่นกรุง เรืองรุ่งวิถีไทย และก็ห้องสุดท้ายห้องที่เก้าเนี่ยชื่อว่าห้องดวงใจปวงประชา
โอ้โห
นะฮะ
งดงามทั้งความเป็นมางดงามทั้งภาษาที่มาร้อยเรียงเลยครับ น้องอุ๋ยแฟนพันธุ์แท้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แฟนพันธุ์แท้รัตนโกสินทร์ด้วย
ค่ะแฟนพันธุ์แท้เกาะรัตนโกสินทร์ค่ะ
ครับต้องเรียนถามครับน้องอุ๋ยน้องอุ๋ยอายุเท่าไหร่แล้วครับโทษที
ค่ะ ก็ตอนนี้อายุยี่สิบสามปีค่ะ
อายุ ยี่สิบสาม ปีทำไมถึงมีความสนใจในประวัติศาสตร์ความสนใจในเรื่องราวของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ
ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดค่ะ เพราะว่าณตอนนี้เราก็อยู่ในกรุงรัตในช่วงเวลาของกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็เกาะรัตนโกสินทร์แห่งเนี้ยก็คือจุดเริ่มต้นของกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันนี่แหละค่ะก็เลยมีความสนใจว่าเฮ้ยก็ในเมื่อว่าเราอยู่กับปัจจุบัน
ครับ
ทุกคนจะมองแต่ว่าเออเราต้องอยู่กับปัจจุบันแต่ว่าเรื่องราวในอดีต บางคนก็ยังไม่เคยรู้ ยังไม่เคยได้ศึกษา
อือฮึ
แต่หนูเนี่ยแหละที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่ได้ศึกษากับเรื่องราวเหล่านี้ ก็เลยมีความรู้สึกแบบมันคือความน่าสนใจ
ครับ
มันคือความภาคภูมิใจที่ทำให้คนไทยอย่างหนูคนนึงเนี่ยรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่สะท้อนออกมาความผ่านความเป็นไทยได้ดีที่สุดค่ะ
ครับ
แบบ
มุมนี้เห็นอะไรบ้างครับ
ห้องนี้ก็จะเป็นรัตนโกสินทร์สกายวิวนะคะ ก็จะเห็นแบบมุมแบบสามร้อยหกสิบองศาค่ะ
อือฮึ
รอบเอ่ออาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์นะคะ
โอ้ต้องยอมรับจริงครับว่าเกาะรัตนโกสินทร์ของเรานี่สวยและก็น่าภาคภูมิใจจริงๆครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับหลายคนอาจจะยังไม่เคยได้เดินทางหลายคนยังยังอาจไม่เคยได้ศึกษา
เนี่ย ค่ะ
ครับลองชี้ชวนแนะนำไหมครับว่าความภาคภูมิใจจากการที่เราศึกษาเราจะค้นพบอะไรและความหมายของมันคืออะไร
ค่ะ ให้ลองศึกษาอย่างเรื่องใกล้ตัวที่สุดค่ะ อย่างเช่น คนไทยเราผูกพันกับเรื่องศาสนา
ครับ
ถ้าเป็นเอ่อในเกาะรัตนโกสินทร์เลย หนูแนะนำให้ไปที่วัดพระแก้ว เพราะว่าที่นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของไทย
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจก็คืออย่างเช่นโลหะปราสาทด้านหลังเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าโลหะปราสาทแห่งนี้เป็นแห่งที่สามของโลก
อือฮึ
แต่เป็นแห่งเดียวที่ยังเหลืออยู่ในประเทศไทย แล้วก็เป็นแห่งเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ในโลก
ครับ
แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ที่ที่อุ๋ยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองมาสัมผัสว่ามันคือความที่มันเป็นความเจริญมาก่อน แล้วปัจจุบันมันเราก็ยังเห็นมันอยู่ ซึ่งเรายังสามารถสัมผัสมันได้อยู่ เรายังได้ค้นพบค้นเจอสิ่งเหล่านี้อยู่อะค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนมาได้สัมผัสกันค่ะ
ครับ ต้องเรียนถามคุณใหม่ครับในฐานะที่อยู่เคียงข้างกับนิทานรัตนโกสินทร์มาได้เห็นคนมากมายมาที่นี่ได้เห็นทุกคนมีรอยยิ้มกลับไปคุณใหม่ภูมิใจมากขนาดไหนครับ
ผมอยากทำงานให้พระเจ้าแผ่นดิน นะครับแล้วก็ผมก็ได้ทำแล้วแล้วก็ผมก็รู้สึกว่า เอ่อมันมีพลังสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เราอยากสืบสานเรื่องราวเหล่านี้โดยเฉพาะศิลปวัฒนธรรม ให้กับให้คงอยู่คู่คนไทยตลอดไปโดยเฉพาะผมเองเป็นนักศึกษาพระราชทาน
ครับผม
มาก่อนครับก็เลยรู้สึกว่า
อืม
มันมันมันคือสิ่งหนึ่งที่มันอยู่ในใจเราและเราอยากทำให้ ทั้งที่แบบเราอาจจะกับท่านอาจจะอยู่ห่างกันแต่สิ่งเล็กๆที่เราจะทำให้ท่านคือการช่วยให้เรื่องราวเหล่านี้มันอยู่ใน
ครับ
ประวัติศาสตร์ของคนไทยต่อไป
ครับ